มาดูต่อนะครับ ในส่วนของข้อนี้นะครับ นักเรียนดูนะครับ จริงๆแล้วอะครับ เวลาหนูทำสมการนะครับ มันจะมีตัวนี้ก่อนเกิดขึ้นมาครับ ก็คือ2สมมตินะบอกว่า 2x บวก3คูณกับ x ลบ1น้อยกว่า2โอเคปะนั้นหนูจับตัวเนี้ยครับไปเท่ากับ0ก่อนได้ x เท่ากับลบ3แล้วก็ตัวนี้เท่ากับ0ได้ x เท่ากับ1ตรงนี้ลบ3ตรงนี้1ใช่ปะใส่ช่วงบวกช่วงลบช่วงบวกด้านขวาสุดอะครับจะเป็นช่วงบวกใช่ปะ ทีนี้ฟังนะถ้าตรงนี้เป็นน้อยกว่าให้หนูเอาช่วงลบ คำตอบคือตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าสมมติว่า ตรงนี้เป็นมากกว่าครับอันนี้ก็จะเอาช่วงบวกโอเคปะ ประมาณนี้เนาะครับนั้นมาดูข้อ ต่อไปครับก็คือข้อนี้ ข้อนี้ครับมันมียกกำลังสองเกิดขึ้นถูกต้องปะจริงๆแล้วถ้ายกกำลังสองนะครับ3ตัวเนี้ยคูณกันแล้ว มีค่าน้อยกว่าอะไรน้อยกว่า0ใช่ปะ ถ้ามันน้อยค่าน้อยกว่า0แสดงว่าต้อง3ตัวเนี้ยต้องคูณกันแล้วคำตอบเป็นลบ ดังนั้นครับมันเป็นลบได้ตัวเดียวเท่านั้นคือข้อนี้ ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันยกกำลังสองยกกำลังสองยังไงค่าของมันก็เป็นบวกถูกต้องไหม ถ้ามันเป็นบวกหมายความว่าอะไรหมายความว่า ตัวเป็นลบคือตัวนี้แต่ทีเนี้ยหนูฟังนะครับถ้ามันมีเท่ากับไม่เป็นอะไรเพราะว่าอะไรยกกำลังสองครับมันเป็นบวกก็จริงแต่ศูนย์มันเป็นศูนย์ได้ดังนั้นถ้าเครื่องหมายมีเท่ากับอะครับเราอะครับไม่ต้องสร้างเงื่อนไขแต่ถ้ามันน้อยกว่าแล้วไม่มีเท่ากับอะครับหนูต้องสร้างเงื่อนไขขึ้นมาก่อนเงื่อนไขของเราก็คือ x ลบ3อะครับต้องไม่เท่ากับ0แล้วก็ x บวก3ต้องไม่เท่ากับ0ก็ได้เป็น x ไม่เท่ากับ3และลบ3ขึ้นมาอย่างนี้หลังนั้นตัดทิ้งได้เลย พอตัดทิ้งเสร็จปุ๊บเราจะเหลือเป็น 5x บวก1น้อยกว่า0แค่นี้ นั้น 5x ลบ1ครับก็จับมาเท่ากับ0ได้เป็นลบ1ส่วน5 x เท่ากับลบ1ส่วน5คือตรงนี้ถูกต้องปะ นี่ อ่ะ x เป็นลบ1ส่วน5อยู่นี่น้อยกว่าช่วงบวกช่วงลบน้อยกว่าเอาช่วงลบถูกต้องปะ ไปฝั่งนี้ไม่มีเท่ากับก็โป่งแต่ทีนี้ด้วยความที่เงื่อนไขของเราอะครับ3อยู่นี่ลบ3อยู่นี่เพราะลบ3มีค่าน้อยกว่าลบ1ส่วน2ใช่ปะดังนั้นมันไม่เอาลบ2ลบ3อะครับมันก็เลยโป่งที่ลบ3กราฟใหม่ที่ได้อะครับมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ถูกต้องไหมซึ่งไอตัวใหม่ที่ได้เนี่ยครับหนูต้องเขียนช่วงออกมาให้ได้เว้ยช่วงที่เขียนออกมาได้ก็จะกลายเป็นเปิดลบ infinity เปิด3โอเคปะแล้ว union เปิดลบ3 union กับอะไร union กับเปิด3เปิดลบ3ไปเปิดกับลบ1ส่วน5อย่างนี้ครับโอเคเนาะครับข้อนี้เลยตอบข้อที่2ปะ โอเคนะ ทีนี้ข้อต่อไปครับถ้าเป็นข้อนี้ทำไง ข้อนี้เหมือนเดิมเลยทุกอย่างครับแต่หนูต้องไปเข้าสู่กระบวนการอะไรก่อน การแยกตัวประกอบมาก่อนถูกต้องไหม แยกตัวประกอบตรงนี้ก็คือแทนค่า fc ลงไปในฟังก์ชันอะนึกออกปะแทนค่าสมมติปุ๊บได้ตัวประกอบออกมาเป็น3วงเล็บ ใช่ไหมพอ3วงเล็บปุ๊บอะครับจับตัวเนี้ยมามากกว่าเท่ากับ0สมมุตินะครับครูได้มาเป็น x ลบ1คูณกับ x บวก2คูณกับ x ลบ3อย่างเงี้ยแล้วก็มากกว่าเท่ากับ0สมมตินะสมมติครูแยกตัวประกอบตัวนี้ออกมาได้เป็นตัวนี้โอเคปะ เสร็จปุ๊บหนูจับตัวนี้มาเท่ากับ0เราจะได้เป็นอะไร x เท่ากับอะไรบ้าง1ลบ2แล้วก็ลบ3ถูกต้องปะ นั้นหนูจับตัวนี้มาใส่ช่วงอย่างนี้ ลบ3น้อยสุดลบ2แล้วก็1เขียนช่วงบวกช่วงลบช่วงบวกช่วงลบ ดังนั้นครับตรงนี้ อย่างนี้อย่างนี้ <coughs> มากกว่าเท่ากับเอาช่วงบวก มีเท่ากับทึบมีเท่ากับทึบ เอาช่วงบวก นั้นคำตอบที่ได้จะกลายมาเป็นปิดลบ3ปิด2 union กับปิด1เปิด infinity ประมาณนี้นะครับแต่นี่ครูแค่สมมุติขึ้นมานะนักเรียนต้องไปเข้าสู่กระบวนการของทฤษฎีเศษเหลือหารสังเคราะห์แยกตัวประกอบออกมาให้ได้ก่อนโอเคนะครับ อ่ะทีนี้ข้อ12ครับถ้าเจออย่างนี้ทำไง หนูดูครับปกติแล้วถ้าเราอย่างเงี้ยเราสามารถบวกลบเศษส่วนการบวกลบเศษส่วนตัวส่วนเท่ากันถ้าไม่เท่ากันนะครับหนูต้องทำตัวส่วนเท่ากันถูกต้องไหมแต่มีวิธีหนึ่งครับก็คือการคูณไขว้2ส่วน3บวกกับ3ส่วน4อย่างเงี้ยครับคูณไขว้คือไงครับหนูจับอะไร จับ4คูณ3จับ4คูณ2ได้8จับ3คูณ3ได้9เครื่องหมายเป็นบวกตรงเนี้ยบวกกันได้เป็น17ข้างบนเลยกลายเป็น17ข้างล่างจับ3คูณ4ได้12ประมาณนี้โอเคปะนั้นข้อนี้ก็เหมือนกันครับหนูก็จับการคูณไขว้ได้เลยไขว้ได้เลยครับเอาไปคูณตรงนี้ก็เลยกลายเป็น x คูณกับ 2x ลบ3แล้วบวกกับเอาตัวนี้ขึ้นไปคูณตัวนี้ เป็น x บวก2คูณกับ x ลบ2ถูกต้องปะทั้งหมดส่วนด้วย x บวก2แล้วคูณกับ x อ่ะประมาณนี้ แล้วเท่ากับ3ทีนี้วิธีการคูณครับหนูคูณกระจายเข้าไปตรงนี้คูณกันไปก็กลายเป็น2x กำลัง2กระจายตรงนี้ได้เป็นลบ 3x ทีนี้ตรงนี้ครับครูจะคูณกระจายแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้แบบนี้สุดท้ายเอาผลลัพธ์มาบวกกันก็ได้แต่ครูครับอยากจะไม่อยากทำอย่างนั้นครับครูทำไงครูเห็นตรงนี้มันเป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังซึ่งมันเท่ากับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองถูกต้องปะ ดังนั้นมันก็เลยกลายมาเป็นอะไรครับ บวกด้วยหน้ากำลังสองก็คือหน้าก็คือ x ก็คือ x กำลังสอง แล้วลบหลังกำลังสองก็คือ2กำลังสองซึ่ง2กำลังสองมีค่าเป็น4โอเคปะกระจายด้านล่างครับเข้าไปกลายเป็น x กำลังสองกระจายเข้ามากลายมาเป็นบวก 2x แล้วเท่ากับ3ครูยกทั้งก้อนเนี่ยครับย้ายทั้งก้อนนี้นะ อ่ะทีนี้คือจัดการข้างบนก่อน จัดการข้างบนครับ 2x ลบบวก x กลายเป็น 3x กำลังสองลบ 3x ยังอยู่ต้องไหมแล้วก็ลบ4ทีนี้ข้างล่างทั้งก้อนนะครับครูย้ายขึ้นไปคูณมันก็เท่ากับ เอา3คูณกับ x กำลังสองได้เป็น 3x กำลังสองเอา3คูณกับ 2x ก็จะกลายเป็นอะไร บวก 6x ถูกต้องไหม จากประโยคนี้ครับครูย้ายเห็นปะก้อนนี้ทั้งก้อนอ่ะครูมาลบ มันเลยกลายมาเป็น 3x กำลังสองลบ 3x กำลังสองหมด ทีนี้ครูย้ายก้อนนี้มาบวกเห็นปะ ฝั่งนี้มันเลยกลายเป็นลบ4เท่ากับ 6x บวกกับ 3x ก็เลยกลายเป็น 9x ครูย้าย9มาหารแต่ครูมาเขียนฝั่งนี้นะก็เลยกลายเป็นลบ4ส่วน9ไอเนี้ยคือคำตอบแล้วเข้าใจปะ อ่ะทีนี้ถ้ามาเป็นข้อ16ทำไง เหมือนกันครับย้ายอะไรครูย้ายฝั่งนี้มานี่ก่อน ก็จะกลายเป็น x ลบ2ส่วนด้วย x บวก1ลบ3น้อยกว่า0ทีเนี้ยอีตัวเนี้ยมันส่วน1ถูกไหมมันบวกลบกันไม่ได้เพราะตัวส่วนไม่เท่ากับ0ดังนั้นครับคุณต้องทำตัวส่วนตัวส่วนไม่เท่ากันนั้นคุณต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก็เลยกลายเป็น x ลบ2ส่วนด้วย x บวก1ตัวเนี้ยครูคูณอะไรเข้าไปคูณ x บวก1เข้าไปทั้งเศษทั้งส่วนถูกต้องไหม มันเลยกลายมาเป็น3คูณด้วย x บวก1ส่วนด้วย x บวก1น้อยกว่า0ทีนี้ข้างบนก็กลายเป็น x ลบ2ก็ครูกระจาย3เข้าไปกลายเป็นลบด้วย 3x บวก1ตัวส่วนเท่ากันแล้วครับก็คือ x บวก1น้อยกว่า0โอเคปะ ดังนั้นครูทำต่อครับ ครูกระจายลบเข้าไปครับกลายมาเป็น x ลบ2ลบ 3x แล้วก็ลบ1ส่วนด้วย x บวก1ทีนี้ข้างบนครับตรงนี้ x เห็นปะ มันเป็น x กับ x ลบ3คูบวกกันครับก็เลยกลายมาเป็นลบ 2x ตรงนี้กลายมาเป็นลบ3ถูกต้องไหม ส่วนด้วย x บวก1น้อยกว่า0อ่ะเสร็จ เราจะได้อะไร สิ่งที่หนูจะได้ออกมาเลยนะครับก็คือ ครูดึงลบได้ถูกต้องไหมดึงลบออกมาครับกลายมาเป็นลบ ตรงนี้ก็กลายมาเป็น 2x ที่เป็นบวก แล้วก็บวก3ทั้งหมดส่วนด้วย x บวก1น้อยกว่า0ทีนี้ครูคูณลบเข้าไปทั้งสองข้างของสมการเพื่ออะไรเพื่อตัวนี้เป็นบวกเข้าใจปะ พอคูณลบเข้าไปเสร็จปุ๊บครับตรงนี้มันจะกลายมาเป็น 2x บวก3ส่วนด้วย x บวก1ทีนี้พอคูณลบอะครับเครื่องหมายมันจะเป็นไงตรงกันข้ามจากมากกว่าก็จะกลายเป็นน้อยกว่า0คูณลบ1ได้0อ่ะทีนี้ถ้าหนูไปเจออย่างนี้ครับหนูไม่ต้องตกใจ สมการนะครับทำเหมือนเดิมเลยแค่ อ้างตัวส่วนก่อนว่าไม่เท่ากับ0ก็ได้ x ไม่เท่ากับ จริงๆอ่ะจับ x อะไรบวก1ไม่เท่ากับ0ก็ได้ x ไม่เท่ากับ1ถูกต้องไหมดังนั้นครับเราก็จะได้ช่วงออกมาเป็น2ช่วงวิธีการเขียนช่วงครับก็เอา2ตัวนี้มาเขียนได้เลยโดยจับ 2x บวก3ไปเท่ากับ0ครับก็ได้เป็น 2x ก็ได้ x เท่ากับลบ3ส่วน2ตัวนี้ได้ x เท่ากับ1ลบ1ลบ3ส่วน2มีค่าเป็น 1.5 ดังนั้นลบ3ส่วน2มีค่าติดลบน้อยกว่าครับมันเลยกลายเป็นลบ1ส่วน ลบ3ส่วน2 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x เท่ากับลบ1บวกลบบวกมากกว่าเท่ากับเอาช่วง เอ้ย มากกว่าเท่ากับเอาช่วงบวกครับ ก็ได้คำตอบอย่างนี้ โอเคปะ ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำนะ ถ้าเกิดครูคิดเลขผิดหรืออะไรก็อย่ากังวลนะครับไม่ขอโทษด้วยเพราะว่าครูง่วงนอนปวดหัวมากตอนนี้ ประมาณนี้ครับ ทีนี้มาดูข้อที่17อ๋อถ้าเขียนช่วงใช่ไหมก็ลบ infinity ตัวแรกเลยเจอลบ infinity ไปจบที่ลบ3ส่วน2 union กับ เจออะไรต่อเจอลบ1ก็คือเปิดลบ1แล้วไปเปิด infinity ฝั่งบวกครับ ถ้าหนูไปเจอข้อนี้เห็นปะ เหมือนเดิมเหมือนข้อมือข้างบนเลยอยากเพิ่งตกใจอ้างตัวส่วนก่อนว่าไม่เท่ากับ0ครับได้ x ไม่เท่ากับลบ3หลังจากนั้นเอาทุกตัวเลยครับมา เท่ากับ0ก็ได้ x เท่ากับ3ลบ3แล้วก็ลบ2เขียนช่วงครับ ลบ3น้อยสุด3เอ้ยลบ2แล้วก็3บวกลบบวกลบ มันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเอาช่วงลบก็คือช่วงนี้ไม่มีเท่ากับก็โป่งโอเคปะ เจอตัวแรกคือเจอลบ infinity ไปจบที่3ก็เปิด3 union กับลบ2ถูกต้องไหม แล้วไปจบที่3อย่างนี้โอเคไหม อ่ะข้อต่อไปครับข้อนี้ก็เหมือนกันครับหนูอย่าเพิ่งตกใจแยกตัวประกอบตรงนี้ก่อน แยกตัวประกอบตรงนี้ได้อะไรก็3ที่ข้างหน้าเป็น1แยกได้เลยใช่ปะมันก็จะกลายเป็นลบ3กับ5ต่อไปก็จะกลายมาเป็น ครูขอเปลี่ยนนี้เป็นบวกนะครับ โอเคนะลบ3กับลบ5 3กับ5จะมาบวกกันครับ ตรงนี้ได้อะไร ตรงนี้ได้ลบ8ซึ่งโจทย์ต้องการลบ8ก็ใช้คู่นี้ได้เลยสุดท้ายครับเราก็จะได้ตัวประกอบที่แยกตัวประกอบแล้วกลายมาเป็น x ลบ3คูณกับ x ลบ5ส่วนด้วย x บวก3มากกว่าเท่ากับ0ถูกปะ ดังนั้นครับวิธีการทำต่อยังไงครับก็เหมือนเมื่อกี้จับตัวส่วนไปอ้างว่าไม่เท่ากับ0ใช่ปะก็ได้ x ไม่เท่ากับลบ3ทีนี้ ก็จับทุกตัวมาเท่ากับอะไรเท่ากับ0 x ลบ3เท่ากับ0ได้เท่ากับ3 x ลบ5เท่ากับ0ได้5 x บวก3เท่ากับ3ได้ลบ3เสร็จอย่างนี้ ก็จะตัวน้อยสุดคือลบ3 5ลบ3 3แล้วก็5บวกลบบวกลบมากกว่าเท่ากับถูกต้องไหม มันเป็นมากกว่าเท่ากับเอาช่วงบวกทึบไปฝั่งนี้ ทีนี้ มันมีเงื่อนไขที่หนูสร้างขึ้นเอาไว้อะครับว่า x ต้องไม่เท่ากับลบ3นั้นตรงลบ3ต้องเป็นไงต้องโป่งตัวนี้ครับอย่าลืมเงื่อนไข โอเคเนาะนั้นคำตอบที่ได้ครับก็จะกลายมาเป็นเปิดลบ3ไปปิดที่3 union กับปิด5แล้วไปเปิด infinity ประมาณนี้นะครับในเรื่องของอสมการครับผม